สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราของงดละครสั้น1วันไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ละครสั้น FC จ้า แต่วันนี้พี่ปอมาทำอะไรนี่ เห็นไอ้เหลืองๆที่อยู่ข้างหน้าพี่ปอไหม บอกด้วยว่ามันคืออะไร ใครรู้ตอบด้วย ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้จะต้องรู้แน่นอน <laughs> ไม่ใช่บั๊กใช่เบิร์กอะไรหรอก ทำขึ้นมานี่แหละ อ่ะ ดูใกล้ๆ มันคืออะไร ดูใกล้ๆ อ่ะ ดูใกล้ๆ ซูมเข้าไป มันคือสลามหรือเปล่า สลามป่ะ สลามอ่ะ คืออะไร ใครรู้บอกด้วย เดี๋ยวมีเฉลย เดี๋ยวมีเฉลย นี่เห็นป่ะ โอ้โห ทำได้แบบหลากหลายมาก ใครลองเอาไปทำ ลองไปเล่นดูก็ได้นะ พี่ปอทำอะไรของพี่ปอเนี่ย ไอ้ อะเด้ ตอบมา ตอบมาก่อน มันคืออะไร ตอบมา มันคืออะไร ตอบมาก่อน ก่อนที่จะไปดูเฉลย มันคืออะไร อ่ะ ตอบเล่นๆ ตอนเนี้ย ตอบเล่นๆ ตอบเล่นๆไป นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ ปั๊บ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  ดูใกล้แค่นี้รู้เลยกันใช่ป่ะ <laughs> รู้กันแล้วใช่ป่ะ พี่ปอตอบทันทีเถอะ ไม่ได้ เราต้องให้รู้ถึงสุดก่อน มันก็คือ แต่แดม หมวกพี่ปอนั่นเอง พี่ปอใส่หมวกแล้วพี่ปอก็แอบอยู่ใต้ดินจ้าทุกคน <laughs> ลองเอาไปเล่นดูนะ นี่ <laughs> แอบอยู่ใต้ดินจ้า พี่ปอทำไงเนี่ย ก็คือเราเอาพรมมาใช่ป่ะ พรมเสร็จแล้วเราก็นั่งบนพรมแล้วเราก็กดเลื่อนลงอ่ะ เลื่อนลง มันจะมีให้กดเลื่อนขึ้นกับเลื่อนลงใช่ป่ะ เรากดเลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อนลง แล้วก็เข้าไปอยู่ใต้ดิน ใต้ดิน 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 โอเค จบไหม จบเนาะ <laughs> ลองเล่นก็สนุกดีนะ ถามว่ามันทำอะไรบ้างอยู่ใต้ดิน คือทำได้ทุกอย่างอ่ะ อยู่ใต้ดินอ่ะ จะนอน จะเต้น จะแบบได้หมดอ่ะ ลองทำดูแล้วกันนะ นี่พี่ปอก็นั่งเฉยๆ นี่พี่ปอเต้น แต่เต้น นี่เห็นป่ะ อยู่ใต้ดิน ใต้ดิน ข้างบน ข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ใต้ดิน อันนี้ อันตะกี้ข้างบน เห็นป่ะ ลองไปเล่นกันดูนะ <laughs> สนุกดีจ้า กระดึบ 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 ฉันอยู่ใต้ดิน ฉันอยู่ใต้ดิน ใครเห็นฉันบ้าง กระดึบ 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 ลองเล่นแล้วมันแบบว่า เอ้ย สนุกดีอะ ลองมาเล่นดูนะ นี่ เห็นป่ะ ไอคลิปหัวขาดอะ ก็ทำแบบนี้แหละ กดลงไปให้หัวมันอยู่ข้างล่างสุด กดลงไป แล้วมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วแต่เราจะไปเล่นเพิ่มระดับการเล่นให้มันสนุกมากขึ้น ก็ไปลองคิดดูกันนะจ๊ะทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะ เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs>